สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nikki in Switzerland นะคะ คลิปวิดีโอนี้นิกกี้จะพาทุกคนย้อนกลับไปดูปีที่แล้วนะคะ ซึ่งเป็นอีเวนท์ที่พิเศษมากค่ะสำหรับนิกกี้เพราะว่ามันเป็นอีเวนต์ Lucy Lights Opening แล้วก็ Christmas Market เริ่มเปิดในเมืองซูริกแล้วนะคะ เขาก็จะมีเทศกาลนี้ทุกปีนะคะ ในเดือน November วันที่ 20 ค่ะทำไมนิกกี้ถึงเอาคลิปปีที่แล้วมาโชว์ให้ทุกคนปีนี้นะคะ เพราะว่าในช่วงเวลานี้นิกกี้ไม่อยู่นะคะ เพราะเรากำลังจะไปดูไบกันค่ะ ไปเที่ยวกัน 5 วัน ก็เลยอยากจะฝากคลิปวิดีโอนี้จากปีที่แล้วมาให้ทุกคนดูนะคะ เพราะว่าเป็นเทศกาลที่วิเศษมากเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นวันแรกที่หิมะตกในเมืองซูริกด้วยค่ะ แล้วตกเยอะมาก แล้วมันเหมือนรู้สึกเหมือนแบบอยู่ใน Winter Wonderland เลยอะค่ะทุกคน แล้วมันทำให้แบบตื่นเต้นมากเลยนะคะ เพราะว่ามันแบบเฮ้ยคริสต์มาสมาถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ของกินเยอะมาก แล้ว Christmas is one of my favorite season ever ก็เลยแบบ oh my god ตื่นเต้นมากค่ะทุกคน ก็อยากจะพาทุกคนไปเที่ยวนะคะ แล้วก็ไปดูกัน แล้ว Lucy Lights เนี่ยเขาจะเปิดในบนถนน Bahnhofstrasse นะคะ ซึ่งเป็นถนนหลักในเมืองซูริกเลยค่ะ ทุกคนเขาก็จะ gather around แล้วก็ไปที่นี่กัน แล้วเราก็จะไปเคาน์ดาวน์กันตอน 6 โมงเย็นค่ะทุกคน แต่ปีที่แล้วเหมือนที่นิกกี้แจ้งนะคะ พิเศษมากเลยเพราะว่าหิมะตกเยอะมาก จนเราต้องไปซื้อร่มมานะคะ เพราะว่าไม่ไหวจริงๆ แล้วก็หนาวด้วย นี่แหละค่ะ ก็เลยอยากจะพาทุกคนไปเที่ยวนะคะ ก็เสียดายเหมือนกันว่าปีนี้ไม่อยู่ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบเทศกาลนี้ แล้วก็ก่อนที่เราจะเริ่มวิดีโอนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ช่องนิกกี้ด้วยค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy วิดีโอนี้เหมือนที่นิกกี้ enjoy นะคะ
ตอนนี้เราก็อยู่ในคริสต์มาสมาร์เก็ตในซูริกบานโฮฟนะคะ ซึ่งจะอยู่ในสถานีรถไฟเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบคริสต์มาสมาร์เก็ต indoor นะคะ เหมาะกับวันที่ฝนตกหรือรู้สึกหนาวเกินไปค่ะ มาถึงทีไรนะคะ มันจะตื่นเต้นมากค่ะทุกคน เพราะร้านเยอะมาก แล้ว dessert นี่แบบน่ากินทุกอย่างเลยค่ะ ก่อนที่เราจะหาอะไรนะคะ นิกกี้กับแฟนก็จะชอบเดินรอบก่อนค่ะ แล้วก็เล็งไว้แต่ละที่ พอเราตกลงจะกินที่ไหนแล้วเราก็จะไปที่นั่นเลยค่ะ ที่จริงในซูริกมีคริสต์มาสมาร์เก็ตค่อนข้างหลายที่เหมือนกันนะคะ มาที่นี่เราก็เลยไม่อยากจะกินเยอะเกินไป เพราะว่าจะเก็บท้องไปที่ใหญ่กว่านี้ค่ะ ก็คือที่เบลวูตอนนี้เราก็เล็งที่แรกไว้เลยนะคะ ก็คือมินิแพนเค้กค่ะ อันนี้เราก็สั่งเป็นมินิแพนเค้กกับนูเทลล่าค่ะ ลืมไปเลยนะคะ เขาก็ใส่โรยบิสกิต on top ให้เราด้วยนะคะ แล้วมันอร่อยมากทุกคน กินง่ายแล้วก็เป็นสไตล์ warm dessert นะคะ เพราะว่านิกกี้ก็เป็นคนที่ชอบกิน dessert แบบอุ่นอยู่แล้ว ยิ่งอากาศแบบนี้ยิ่ง perfect เลยค่ะ เสร็จแล้วก็เดินออกมาข้างนอกนะคะ ทุกคนดูสิหิมะตกหนักมาก แบบนิกกี้ไม่เคยเห็นหิมะตกหนักขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะ เราก็เคยโตอยู่ที่อังกฤษนะคะ แต่ก็ไม่เคยเห็นตกหนักขนาดนี้นะคะ แล้ววันนี้เป็นวันที่ perfect มากเลยค่ะ คือหิมะตกวันแรกที่ Lucy Lights เปิดด้วยอะค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็เริ่มเข้าใจแล้วนะคะ ว่าทำไมคนเขาเอาร่มมากันนะคะ เราก็เลยเข้าไปในซาร่านะคะ ดีมากเลยเขายังเปิดอยู่ก็เลยไปซื้อร่มมาอันหนึ่งค่ะ ไม่งั้นไม่ไหวจริงๆ มันสวยมากเลยค่ะทุกคน เรารู้สึกว่าเราอยู่ในแบบ Winter Wonderland จริงๆเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาหาที่เขาดาวนะคะ ก็จะเขาดาวกันตอน6โมงเย็นค่ะ แล้วนิกกี้ก็มาเห็นนาฬิกาตึกนี้พอดีก็เลยคิดว่าโอเค งั้นเรารอข้างหน้าตึกนี้เลยดีกว่า พอเขาดาวเสร็จแล้วนะคะทุกคนเราก็กำลังจะเดินไป christmas market ที่ใหญ่ที่สุดในซูริกนะคะ แต่ผลสุดท้ายทุกคนมันเดินไม่ไหวจริงๆ เพราะว่ามันเริ่มเปียกแล้วหนาวนะคะ เราก็เลยต้องนั่ง tram ไปค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึง the biggest Christmas market ในซูริกนะคะทุกคนของกินที่นี่เยอะมาก แล้วต้นไม้คริสต์มาสที่นี่ใหญ่มากเลยค่ะ งั้นตอนนี้เราก็จะไปเดินดูกันนะคะ ว่าจะหาอะไรกินดี เพราะตอนนี้หิวกันมาก อย่างแรกที่เราเจอนะคะก็เป็น beef steak sandwich ค่ะทุกคน ชิ้นนี้ก็ล่อไปเกือบ 18 แฟรงค์นะคะ แต่อร่อยดีแต่ที่จริงนะ ตอนนี้คือนิกกี้หนาวมาก กินทรมานมากเลยค่ะเวลาหิมะตกเนี่ย เพราะว่าที่นี่มันไม่มีร่มเลยนะคะ ก็คือต้องกินไปแล้วก็ต้องตัวเปียกไปแล้วก็หนาวมากเลยค่ะ โอเค แต่ที่จริงมันก็มี hut นั่นแหละค่ะทุกคน แต่ตอนที่นิกกี้ไปเวลาเนี้ยมันเป็นเวลา peak ใช่ไหมคะ คือมันเต็มหมดเลยอะไม่มีทางที่เราจะนั่งได้ เราก็เลยต้องยืนกินกันค่ะ ต่อไปนะคะเราเห็นเป็น truffle hut นะคะนิกกี้ก็แบบ oh my god ต้องลองที่นี่เท่านั้น เพราะว่าเป็นคนที่ชอบกิน truffle มากเลยค่ะ ก็เลยแบบอยากกินพาสต้าร้อนๆนะคะ
Swiss cheese. Smells so It's so cold. My God.
กินพาสต้าเสร็จแล้วนิกกี้ไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะทุกคนมันหนาวแล้วตัวนิกกี้เริ่มเปียกนะคะ ก็เลยต้องหาร้านอาหารแถวนี้ค่ะ เพื่อที่จะแบบนั่งพักสักแป๊บหนึ่งแล้วก็กินชาร้อนๆค่ะ
Beautiful, huh?
So we're getting the broccoli one.
ตอนนี้เราก็สั่งเป็นชีส raclette มากินนะคะ ทุกคนอร่อยมาก อันนี้มันเป็นอาหาร traditional ของคนสวิตเลยค่ะ ตอนแรกก็ไม่ชอบนะคะ เพราะรู้สึกว่ามันเลี่ยน แต่พอเราเริ่มกินไปบ่อยๆเนี่ยเริ่มอร่อยแล้ว ก่อนอื่นเราก็ต้องจบด้วย dessert นะคะทุกคน นิกกี้มาเจอร้านนี้พอดีเลยค่ะ ชื่อว่า King of Rose อันนี้เป็น one of my favorite dessert นะคะ นิกกี้ได้ลองชิมครั้งแรกตอนที่อยู่ออสเตรียนะคะ เขาจะเรียกชิ้นนี้ว่าเป็น chimney cake นะคะทุกคน ลักษณะของเขาก็จะเป็นเหมือนโคนนะคะทุกคน เหมือนเป็นโดนัทเลยค่ะ แต่รอบเนี่ยก็จะเป็น cinnamon หรือเป็น sugar หรือจะเป็นอัลมอนด์นะคะ แล้วแต่ที่เราจะเลือก แล้วไส้เนี่ยเราก็สามารถเลือกได้หลากหลายเลยค่ะตามร้านนะคะ นิกกี้ก็จะเลือกเป็นนูเทลล่านะคะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน มันจะออกกรอบแล้วก็หวานแต่ไม่หวานเกินไปนะคะ เวลามีคริสต์มาสมาร์เก็ตทีไรนิกกี้จะค้นหาชิ้นนี้ตลอดเลยค่ะ
That smells so good.
วิดีโอก็จบแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน นิกกี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้เท่ากับนิกกี้นะคะ เพราะว่าคริสต์มาสเป็น season ที่นิกกี้ชอบมากที่สุดเลยค่ะ ประจำปีเลยนะคะ ตอนนี้ก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะที่คริสต์มาสใกล้จะมาถึงแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ ก็หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกในคลิปหน้าค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ช่องนิกกี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย